สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลนะก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องนักเตะนิดๆหน่อยๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมทีมรักทีมโปรดของผมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็เดินเรื่องอย่างเต็มที่เพื่อต้องการคว้าดีแคลนไรซ์มานะครับผมโดยการยื่นข้อเสนอครั้งนี้นะครับผมก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ เก้าสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็น แปดสิบ บวก สิบ นะครับผม add-on คือ สิบ นั่นเองนะก็ต้องยอมรับว่าทางดีแคลนไรซ์เนี่ยนักเตะชาวอังกฤษกองกลางคนนี้เอาวัย ยี่สิบสี่ ปีของขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ยก็ถามว่าดีไหมนะครับผมเขาเป็นกองกลางในรูปแบบที่ว่าเป็น box box ได้นะผมเป็นเล่นกลางรับได้เติมเกมได้คือครบเครื่องต้องยอมรับว่าเป็นการครบเครื่องของแดนกลางจริงนะครับการจ่ายบอล tackle ก็ต้องยอมรับว่าดีแคลนไรซ์เนี่ยก็ใช้คำว่าโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ตอนแรกก็มีข่าวอาร์เซนอลอย่างหนาหูมากๆนะครับผมแต่ก็ปิดดีลไม่ได้ทีแต่สุดท้ายนะผมแมนซิตี้มายื่นแล้วผมมองว่าไม่น่ายากสำหรับแมนซิตี้เพราะว่าถ้าให้มองในเรื่องความสำเร็จเนี่ยแมนซิตี้ดูดีกว่าอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับผมแล้วการที่ทางแมนซิตี้เนี่ยปล่อยนักเตะออกไปหลายตัวเนี่ยดีแคลนไรซ์มาอุดจุดบอดตรงนั้นได้นะครับผมแต่ผมก็หวังว่าอาจจะจบในราคานี้แล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้หลุดต่อไปถึงขนาดนั้นเพราะว่าถ้ามีต่อเดี๋ยวให้จบร้อยล้านนะครับผมมันก็จะเป็นการเสริมทัพของแมนซิตี้ในตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผมจะทุ่มเทอย่างนี้ไม่ได้แล้วแต่ต้องยอมรับว่าอีกอย่างหนึ่งคือในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนักเตะอังกฤษจะมีค่าตัวแพงมากๆนะผมถึงจะฟอร์มดูย่ำแย่กว่านักเตะต่างชาติก็จริงนะครับผมแต่มันจะมีโควต้านักเตะต่างชาติอยู่แต่ว่ากับการกับนักเตะอังกฤษเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในทีมแล้วนะครับผมเราสามารถใส่กี่ตัวก็ได้นั่นเองนะครับแล้วมาดูข่าวอีกหนึ่งคนนะครับผมก็จะมาพูดถึงฝั่งลาลิก้าสเปนกันบ้างอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดนะครับก็ตอนนี้นะครับผมมาดริดก็ยื่นสัญญาไปแล้วนะครับผมคือ ห้า ปีเลยก็คือยาวๆกันไปเลยนะครับผมก็มีค่าฉีกสัญญาถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรกันเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นนักเตะเขาเรียกว่าเพชรของทางมาดริดเลยนะครับผมก็ซื้อมาถูกด้วยนะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มเรื่องอะไรเนี่ยต้องยอมรับว่าวินิซิอุสเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะผมแล้วถ้าให้มองในเรื่องการที่เขาจะได้โบนัสอีกถ้าเขาแบบว่าได้บัลลงดอร์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะมาดริดก็ถือว่าทุ่มเทมากๆเหมือนแบบเป็นแรงผลักดันให้นักเตะและต้องบอกเลยว่าทางวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยก็ได้ในเรื่องความไวด้วยการจบสกอร์ด้วยนะครับผมการ cross บอลก็ถือว่าทำได้ดีและมีข่าวอย่างหนาหูมากในเรื่องเอ็มบัปเป้นะผมก็ต้องมารอลุ้นเหมือนกันว่าเอ็มบัปเป้จะย้ายมามาดริดไหมถ้ามาเนี่ยก็ต้องมาเล่นคู่กับทางวินิซิอุสนี่แหละว่าจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากแค่ไหนเดี๋ยวผมก็ต้องมาละเขาเรียกว่าต้องมานั่งชิงกันแหละเพราะว่ายังมีตัวเด่นๆอย่างทางเอ็มบัปเป้นะครับผมเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ไหนจะเป็นวินิซิอุสนะครับผมที่จะมานั่งชิงบัลลงดอร์ในอนาคตกันอย่างแน่นอนนะผมก็ต้องมารอลุ้นมันว่าใครจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นและใครจะได้บัลลงดอร์มากกว่ากันนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นสกู๊ปข่าวสั้นๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบและใครมีความเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสองทุ่มตรงเรามีไลฟ์สดพูดคุยกันนะผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ